คนพานผู้โง่เขลาได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วเนี่ยชนทั้งหลายกะโบได้ประโยชน์จากทรัพย์สมบัติน,นั่นนาแม้แต่ตนเองของเขากะโบได้ประโยชน์จากทรัพย์สมบัตินั่นนานมมาถุรัตนตยศขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจมนวแดดรารัตนไตรอภิวันทนานรมพจอมไตรอลัมคาพระพุทธาภูโลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยประสม อาพิวาทกราบก้มพระธรรมสองพองใสเลิศดปีลรยงามงดดังสุรีแหงพื้นผู้เป็นพื้นหน้าบุญล้นพระสังโฆองค์เอกวันธนานกไห้ขมาก้มกราบกันขอการอุบาจารย์พระทรงสมเนนรกราวปะกินกะสารธรรมจะเล็กน้อยอยะถาปิปุพพลาสิมหา กัจิรามาระคูเภาหุเอวังชาตินาบัตินากัตาพังกุสะลังพหุขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแกญโยมัสุคุสุขนที่ได้เสียสละเวลาประมวมกันเจริญกุศล ต่อไปกระมอมกันฟังธรรมตัวเล็กน้อยเอามือลงก่อนก็นนได้ฟังธรรมดาพระราชาสมุทิเจ้าเพิ่นได้ตัดคาถาหนึ่งไว้ว่ายะถาปิปุกพลาสิมหากะยิรามาราผูเลพระหูเอวังชาเตนะมัจเจนะกัดตับผังกุศลังพระหูแปลว่า สร้างเห็ดดอกไม้ยอมพยายามเห็ดพองมาลัยให้ได้หลายๆจากกองดอกไม้ที่ตนเองมีแม่ชันใดสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดมาแล้วมีความตายเป็นสภาพก็ควรที่จะกระทำกุศลให้หลายจากชีวิตที่มีอยู่ฉันนั่นคือกันพระองค์ทรงปรทิเปรียบเทียบ การเฮ็ดกุศลพุนงามความดีกับสร้างเห็ดดอกไม้สร้างเห็ดดอกไม้นี่นะถ้า,าว่าเขามีดอกไม้งามๆหลายๆสร้างดอกไม้นั่นสลาดพร้อมเขาก็จะเฮ็ดพวงมาลัยได้หลายนําได้งดงามนํานําไปขายนําไปเฮ็ดสิ่งต่างๆได้ แต่ถ้าหากว่าเชิงแม่นว่ากล่องดอกไม้นั่นจะเป็นกล่องดอกไม้ใหญ่มีดอกไม้ลายสีสันงดงามถ้าหากว่าสร้างเฮ็ดดอกไม้นั่นเป็นคนโบสนาดบบหู้วิธีการในการจะเฮ็ดดอกไม้ใหงงามเขาก็ยอมบบสามารถที่จะเฮ็ดพองมาลลยให้เป็นพองมาลัยงามงามหรือว่าให้ได้หลายๆได้และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าหากว่ากองดอกไม้มันหน่อยดอกไม่หน่อยแล้วบพอชีวิตอะไรเข้าไปสร้างฮิตด,ดอกไม้นั่นยังเป็นผู้โบสาลาดนําดอกไม้ก็น้อยแล้วตัวเองก็บ,บ่สาลาดนําก็รยอมบอ่สามารถาฮิตด,ดอกไม้นั้นให้ได้งดงามหรือได้หลายได้ฉันใดก็ฉันนั้นเพิ่นว่าคนเฮานี่นะถ้าหากว่าคนเฮานี่ เป็นผู้สลาดในการคน่วยคุณงามความดีและมีชีวิตอยู่ดดนๆนาเขายอมเฮ็ดบุญกุศลติดโตไปได้หลายๆแต่ถ้าหากว่าถึงเขาจะเป็นผู้สลาดในการคนขวยคุณงามความดีแต่อายุเขาดันสั้นเมื่ออายุสั้นเขากะว่าสามารถทิดกุศลได้หลายและยิ่งไปกว่านั้น อายุกาสั้นนัาบ่สาระหัดในการคนณควยคุณงามความดีนั้นเขาก็ยอมบ่มีความดีติดตามตัวไปสู่อัตภาพสู่พบตัวต่อไปได้ฉันนั่นคือกันพระองค์เลยบอกว่าเอวังชาเตนะมัจเจนะกัตตพังกุศลังพระหูบุคคลผู้เกิดมาแล้วต้องตายเป็นสภาพควรเฮ็ดกุศลคุณงามความดีให้หลายๆเขาต้องตายกันบ่ บบมีเลยเป็นพวบุคคลที่จะโบาตายต่างแต่ว่าจะตายไวหรือตายช้าทุกคนล้วนต้องตายแต่นักปราชญ์บัณฑิตนะมาเห็นความตายดีว่ามันเป็นไผยว่าโอ้ชีวิตของเฮานี่มันบริ้แนนอนอีอย่างได้เมื่อนี่มีลมหายใจยังอยู่ได้เมื่ออื่นอาจจะมดลมหายใจตายไปได้สิ่งใดละ่ะที่เขาจะนาติดตัวเข้าไปสู่ปรโลกสู่โลกหนาได้ทรัพย์สมบัตินําไปบ่ได สามีภรรยานําไปบ่ได้ลูกเต้าดานเลนนาไปบ่ได้สิ่งที่จะติดตามตัวบุคคลไปได้ก็มีแต่กุศลคุณงามความดีเท่านั้นผมเลยเตือนว่าควรเฮ็ดกุศลคุณงามความดีให้หลายๆเด้อควรเฮ็ดให้หลายๆพราะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายบ่แน่นอนนะบางคนนี่นะอาจจะมีเงินมีท้องหลายเป็นผู้มีหน้ามีตาในสังคมนะ แต่โบเนดอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเทียงแท่ถาวรได้ดนลส,สํดใบบ่ดนซื่อเสียงเกติญญกกตามทรัพย์สมบัติกตามอาจจะพินาศไปและการคิดกุศลคุณง,งามความดีถ้าหากโ่เกิดขึ้นเลยก็เป็นชีวิตที่เลวเป่าในสมัยพุทธกาลญาโย,ยม,มีอุบาสกอยู่คนหนึ่งอุบาสกคนนี้นิ่นะเราเป็นคนมั่งคั่งร่ํารวย เป็นเศรษฐีของเมืองสาวัตถีแต่ว่าเราโบมีลูกเป็นคนที่บบมีลูกอยู่มาเมื่อหนึ่งเราก็เลยตายพอคนบบมีลูกตายเขาก็จะนําทรัพย์สมบัติเข้าไปครางหลวงคือพระราชาหิบเอาไปเส้นเดียวกันพระเจ้าพระเศนที่กุศลก็ได้ไปหิบเอาทรัพย์สมบัติของเราทั้งมัดเนื่องจากเราโบมีลูกสืบกระกุน เอาทรัพย์สมบัติเข้าไปไหว้ขังหลวงและเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากระถามมามหาบพิษพระองค์ไปใสามาแต่เวนแท้มือนี่คือเข้ามาหาตถาพุแตเวนแท้เพิ่นกระบอกความเป็่นไปบอกว่าข้าแต่พ,พะระองค์ผู้เจริญในเมืองสาัตถีนี่มีเศรษฐีอยู่ผู้หนึ่งเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยสฉพาะเงินสดสดเท่านั้นมีถึงแปดล้าน บ่จำเป็นต้องเว่าถึงสิ่งอื่นที่เป็นพวกหู้ประพัน์เลยบ่จำเป็นต้องว่าถึงเงินทองสร้อยแหวนต่างๆบ่จำเป็นต้องว่าฮอดทั้งหมดเาะเงินสดๆนี่กันยังแปดล้านแล้วแต่ว่าเงินสมัยก่อนมันบ่คกอเงินสมัยนี้ได้แปดล้านนี่นะมันแพงหลายแพงกว่าเงินดอลลาร์อีกคมนะแพงของมัน่นะ คือเป็นคนรวยกันแล้วกันเราเลยบอกต่อไปว่าข้าเตพงผุ้เจริญแต่วาเศรษฐีคนนี้เป็นผู้บ่มีบุตรคนไหนเป็นผู้บ่มีลูกข้าพระบาทเลยเป็นฮิปทรัพย์สมบัติของเศรษฐีผู้นี้เข้ามาไห้ในครั้งหลวงแล้วหลังจากที่เราตายไปแต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกขาน้อยเศรษฐีคนนี้ถึงแม่นว่าจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยแต่วา บ่อรีพวกเข้าปะอาหารกะมีแต่เข้าปะอาหารที่เศร้าหมองใส่เสื้อผ้าอาพ์กับใสแต่เสื้อผ้าอาณ์ที่เศร้าหมองขี่รถกับขี่แต่คันขี่ห้ขี่ให้ใสคันโฮมใสเกิือกับใสแต่สิ่งที่เศร้ามองที่บอดีเป็นเรื่องแปลกละว่าเศรษฐีอียั้เป็นแบบนี้อาหารกับบุญยอมซื้อกินแต่อาหารดีๆนี่นะเสื้อผ้าอาพลรถล้างพาหนะเครื่องใสไม่สอยกับบ่อ บบยินดีในการบริโภคสิ่งที่ดีๆแต่ว่าตอนนี้ตายไปแล้วพระพุทธเจ้าเลยบอกว่ามหาบุพพิตเป็นความจริงแบบนั่นแหละคนผ่านผู้งโง่เขาเถิงแม่นว่าเขาจะได้ทรัพย์สมบัติอย่างมโหลานมาแล้วเขาก็าบบใส้สอยพวกขสมบัตินั้นเลี้ยงดูตัวเองให้อิ่มหนำสำราญเลย บเลียงดูพ่อเม่โบเลียงดูบุตรพรนญ,ญาข่าทากากรรมกรคนหับไส้เพื่อนมิตรสหายให้อิ่มนำสำรานเลยเขาโบใส้ทรัพย์สมบัติของเขาบำเพ็ญทักขินาทานอันจะมีผลในเบื้องสูงเกื้อกุนแก่สวรรค์เลยทรัพย์สมบัติเขานั้นยอมสิบหายไปเพราะพระราสายึดเอาไปได พอจรลักขโมยสอกลุ่มออกไปไดเพาะไฟไหม้ไดเพาะน้ำท่วมไดเพาะทางยากผู้บบเป็นที่คักลักขโมยล่างผ่านออกไปไดเพราะเหตุนี่แหละทรัพย์สมบัติของเขาเลยสิ้นเปลืองไปโดยเปราะประโยชน์บบมีประโยชน์ลยพระพุทธเจ้าบอกว่าคนผานได้เงินมาแล้วได้ทองมาแล้วได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วเขาจะบบเอามาใส่สอยให้ตัวเองได้มีความสุข ให้พอ่อให้แม่ให้บุตรภรรยาค่ะถ้ากรรมกรคนทักไสเพื่อนมรสหายได้อิ่มหนำได้เป็นสุขเลยจะโบไสทรัพยส์สมบัตินั่นบำเพ็ญทักขิณาทานอันมีผลในเบื้องสูงในสมณะความทั้งหลายอันเกือ้อกูลแก่สวรรค์เลยบบเหตุบุญสุนทร,รทานอย่างไรคนผ่านได้ทรัพย์สมบัติมาแล้ไร้ปัญญกยากสมบัพระองค์เลยบอกว่ามหาบพิพรเรียเสมือนกับสะน้ำแห่งหนึนน้ง ที่มีน้ำใสเย็นสะอาดมีทาขึ้นทาลงที่งดงามสมบูรณ์แต่ว่ามันอยู่ในชินที่อมนุษย์อาศัยอยู่มีพวกยักษ์มีพวกหากซดมีพวกผีพายหน้ามนนะมันอาศัยอยู่ชนทั้งหลายยอมบอสามารถดื่มกินบอสามารถตักไปได้ตามต้องการหรือบอสามารถเฮ็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์จากน้านั่น ได้เลยแม่ชันใดคนพานปูได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วกะยอมบอได้ใส่สอยพวกสมบัตินั่นเลี้ยงดูตนเองพ่อแม่บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรคนทับไสเพื่อนมิตรสหายให้อิ่มหนำสำราญเห่พาสุขได้เลยและบอใสทรัพย์สมบัตินั่นบ่งเพนทักยิทะรักินาทานอันมีผลในเบื้องสูงอันเกื้อกุนแก่สวรรค์เลยพราะอุปมาแบบนี้เลย สระน้าแห่งหนึ่งเถิงมันจะมีน้ําใสเย็นสะอาดสนิทปานใดก็ตามขึ้นลงได้สะดวกวันใดก็ตามแต่ถ้าหากว่ามีพวกอมนุษย์ให้อาศัยอยู่มีพวกยักษ์แด่พวกนาคได้มีพวกทีภายน้าเป็นต้นแด้พวกห้างสดได้อาศัยอยู่คนทั้งหลายกันยอมโบได้ประโยชน์จากน้านั่น ฉันใดกันสน,นั่นแหละคนพานผู้โง่เขาได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วเนี่ยชนทั้งหลายกะโบได้ประโยชน์จากทรัพย์สมบัตินั่นนาแม้แต่ตนเองของเขากะโบได้ประโยชน์จากทรัพย์สมบัตินั่นนําบมีประโยชน์ทรัพย์สมบัติของคนทานนี่นะคุนน่ะพระองค์เลยตรัสต่อไปว่าแต่ว่าสัตว์บุรุษผู้มีปัญญาได้ทรัพย์สมบัติอย่างมโหฬารแล้ว เขายอมใส่ทรัพย์สมบัติของเขาเลี้ยงดูตนเองให้ได้ครับความอิ่มหนำสำราญให้ผาสุขเลี้ยงดูพ่อเม่บุตรภรรยาขา้าทาสกรรมกรคนทบไส้เพื่อนมิตรสหายให้อิ่มหนำสำราญให้ได้ครับความผาสุขและไส้พวกค่าสมบัติของเขานั่นบำเพ็ญทักีนาทานอันมีผลในเบื้องสูงเกือ้อกุนต่อสวรรค์ในสมณพราหมณ์ทั้งหลายนั้นเพราะเหตุนั้นทรัพย์สมบัติของเขายอมบ่อสิ้นเปลืองไปด้วยเป้าประโยชน์ เถืงทรัพย์สมบัติจะสิ้นเปลืองไปแต่ก็ได้ใส้เห็ปุประโยชน์แล้วประโยชน์อย่ยงางไรตัวเองได้ความสุขพ่อเม่ได้ความสุขบุตรภรรยาขาทาสกรรมกร่อนได้ความสุขเพื่อนมิตรสหายได้ความสุขและได้ฝังทรัพย์ไว้ในสมณาภาพมเรียบร้อยแล้วที่จะติดตามตัวเองไปคือการบำเพ็ญทักีนาทานอันมีผลในเบื้องสูงนั้นทรัพย์ส,บสมบัติกบ็บบเสียเป้าพุ่หน แน่นอนแหละทรัพย์สมบัตินีะ่ะเขาบ่จากมันไปมันก็ต้องจากเขาไปเมื่อใดเมื่อหนึ่งแต่ว่าเขาจะได้ประโยชน์จากมันหลาหรือหน่อยส่ํนหนดนั่นเป็นสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนผ่านกับบัณฑิตทุกคนต้องจากทรัพย์สมบัติไปแน่นอนหรือทรัพย์สมบัติต้องจักบุคคลไปแน่นอนความต่างก,กันก็คือคนผ่านได้ประโยชน์บ่บได้เลยบัณฑิตนักปราชญ์ท่านได้ประโยชน์จากพวกทรัพย์สมบัติ พระผู้มีพระภาคเจ้าเดเดตัดต่อไปว่าสะน้าที่มีน้าใสสะอาดเย็นจืดสนิทมีทาขึ้นทาลงโสมบุ่นสะดวกและอยู่ในทินของมนุษย์ชนทั้งหลายยอมได้ดื่มกินได้บริโภคหรือได้เฮ็ดตามต้องการจากสะน้านั้นชันใดก็ะชันนั้นนักปรา์บัณฑิตได้ทรัพย์ส,สมบัติ เงินทองยางมาโหรานแล้วเขายอมไส้สอยเลี้ยงดูตนเองให้ได้ครับความพาสุขให้ได้ครับความอิ่มหนำสำาราญเลี้ยงดูพ่อแม่บุตรภรรยาค่ะทาสกรรมกรคนขับไส้เพื่อนมิตรสหายทั้งหลายให้ได้ครับความพาสุขให้อิ่มหนำสำราญนนและเขายอมไส้ทรัพย์สมบัติเขานั่นบำเพ็ญทักกินาทานอันมีผลในเบื้องสูงเกื้อกูลแก่สวรรค์มีผลเป็นสุขเหมือนกับนี่แหละเหมือน เหมือนกับสะน้ามี่มันใสสะอาดเย็นสนิทมันอยู่ในบ้านคนเมืองคนวนทั้งหลายก็ยอมไส้สอยน้านั่นดื่มแดบริโภคแด่เฮ็ดให้ไซนาเป็นต้นอาบส่งได้เป็นต้นนั้นได้ประโยชน์จากมันทรัพย์สมบัติของบัณฑิตต่างปาาก็คือการบัณฑิตนักปา่าได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วยอมเกิดประโยชน์แกต่ตนเองเกิดประโยชน์แก่สังคมแก่บ้านเมืองแก่คนอื่นนําพวกเขาเป็นแบบนั้นบ่น โดยส่วนหลายทุกคนต้องการอยากจะได้บบต้องการอยากจะให้บ่ต้องการอยากจะเสียพรามเห็นแก่ตัวเรานี่แหละมันก็เลยเห็ดใ้สังคมบบคอยผ่าสุขบบคอยสงบสุขแต่หากว่านักปรา์บัณฑิตมีหลายในสังคมนี้มีแต่ผู้ยินดีในการให้ในการแบ่งปันบ่ว่าจะแบ่งปันแกเพื่อนมิสหายแกครอบแกครัวแกญ,ญาติกาวุงศาหรือแบ่งปันแกบุคคลใดบุคคลหนึ่งสังคมนี้จะ มีแต่ความผาสุกแต่ถูกมือนี่มันบ่ม่นเด้นนนอกข้ากันฟันกันลักขโมยกันพิษเทียงกันกันยน่นความห่วงแหนทรัพย์สมบัตินี่แหละมีแต่ความต้องการมีแต่ความห่วงแห่นบ่มมีการอยากให้นี่เองยอ่นอย่าง่ะนั่นความเป็นบัณฑิตบ่ได้มีในตัวบุคคลนะ่พระราผู้มีพระเจ้าเลยบอกว่าอะมนุษย์ศรัทธานี่อุทากัรวสิตัง ะทะทปิยมานังปุริโสสมีติกิงเตอัเยกาปุริโสลภพิตาวาเนวัตนาปริพุนชติโนทถาติสะนามที่อยู่ในทินของพวกอมนุษย์ให้ทั้งหลายมีพวกยักษ์เป็นต้นชนทั้งหลายยอมงดการใส้สอยการดื่มกินน้ำนั่นฉันใดคนส่วผู้ได้ทรยบสมบัติมาแล้ว กะยอมบอ่เฮ็ดทรัพย์สมบัตินั้นให้เกิดประโยชน์แกต่ตนเองและบ่ยินดีในการแบ่งปันทีโรจะวิญยูอธิคมมะโภเคพระพุทธเจ้าเลยตัดต่อไปว่าส่วนนักปราชญ์บัณฑิตผู้มีปัญญาได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วเขายอมใส้เฮ็ดกิจาการเดะบริโภกใส้สอยดเขาเป็นผู้องอาจผู้กล้าหาญ เลี้ยงดูมูญาติอยู่เขายอมบทึกต่ำนิติเตียนในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วยอมเข้าถึงแดนสวรรค์เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์พระพุทธเจ้าบอกที่ไหนถ้าหากนักปราชญ์บัณฑิตได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วเขาจะแบ่งทรัพย์สมบัติออกเป็นสองอย่างหนึ่งบริโภคใส่สอยสองประกอบกิจ,จาการเมื่อเขาได้แบ่งทรัพย์สมบัติออกเป็นสองอย่างนี้แล้วือ,อเฮธุรกิจก,กับใส้สอยแล้ว เขาซื้อว่าเป็นผู้อาจหารเพราะเขายินดีในการบริโภคนําในการแบ่งปันนําแบ่งปันแก้ไผละแก่มูญาติคนในครอบครัวในคนอ้อมข้างเดหรือแม่แต่พระสงฆ์ข้าเจ้าเดเขาซื้อว่าเป็นผู้เรียกมูญาติเป็นผู้องค์อาจยอมบถ่ถสุทผู้ใดตาหนิตีเตียนใดตํหนิบบได้ดอกโอ้ท่านนั่นนางนี่จะแมนขีท้ทีเนาะจะแมนบอยินดีในการให้ในการแบ่งปันเนะาะตํหนิบ่ไร เพราะเขาเห็ดทุกอย่างบางคนก็คือตามหนี้บะขีที่ร้ายอันใดดีๆกับบ่อนย่อมบริโภคบ่อนยอมใส่สอยแต่บุคคลนี้บุรเมนแบบนั้นอันใดควรบริโภคควรใส่สอยเขาบริโภคใส่สยอันใดควรแบ่งปันควรจับใจออกไปเขาแบ่งปันจับใจเขาย่อมบุรีถืตามหนี้ตีเตียนและบุคคลนี้แหละจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หลังจากแตกกายทำลายไปนเราพระพุทธเจ้าได้ตัดคาถานี้ไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสูสุดนี่นี่นะเป็นเรื่องศาสตร์ทกในห้าหู้เลยว่าคนฐานผู้โงมเลานี่นะเึงแม้ว่าจะมีทรัพย์สมบัติล้วงหลายพายมากกับวัตถทรัพย์บ่ได้ยประโยชน์จากทรัพย์สมบัตินั้นเลยเหมือนกับอย่างเหมือนกับเศรษฐีผูน้นี้มีทรัพย์สมบัติถ,ถึงแปดล้านหนึ่งพันเท่ากับเงินในปัจจุบันนี้ประมาณสองล้านกว่าบาทลองเอาแดล้านมาคุณเบอ่งเบอ่งมันตกเป็นเงินเท่าไหร่ แค่ห,หนึ่งพันกหาปานะนี่นะซ้ำเงินปัจจุบันสองล้านกว่าบาทแล้วถ้าแปดล้านมันถึกจากล้านความมั่งคั่งร่ำรวยของเราแต่ว่าบริโภคอาหารที่บบดีใส่สอยเสื้อผ้าพรที่ขี้ให้ขี้ให้รถบางภาหนะขาขี้ให้พวกเครื่องใส่ไม่สอยกาขี้ให้และบรยินดีในการให้ในการแบ่งปันอีกตั้งหากสุดท้ายตายตาย,ตายไปอีกอย่างลทิ่ตามไป ทรัพย์สมบัตินั้นบมติดตามไปบบพระราชาฮิบเข้าไปครั้งหลวงเรียบร้อยเป็นบ่ได้ประโยชน์อย่างบ่บ่ได้นี่เป็นทรัพย์สมบัติของคนผ่านนะมีลวงหลายก็บ่เกิดประโยชน์แกตนเองบ่เกิดประโยชน์แกคนอื่นแกสังคมม่อย่างเลยเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องชิมความเป็นคนผ่านให้ตัวเองให้เป็นบัณฑิตทรัพย์สมบัติของนักปราชญ์บัณฑิตถึงมีเล็กน้อยก็เกิดประโยชน์แกตนเองเกิดประโยชน์แกคนอ้อมข้างพ่อแม่ลูกเต้า บุตรภรรยาเพื่อนมิตรสหายข้าทาสกรรมก่อนหรือเกื้อกูลแกพระสงค์ข้าเจ้าอันถวายเข้า่าอาหารวันข้าวบำรุงเพล่นเจริญกุศลอันเป็นเหตุให้ไปสู่สวรรค์น,นะพระองค์ในเดััคาถาที่อาตามาบ่าไว้นั่นแหละยะถาปิปุพลาสิมหากะยิรามาลาผู้หลีพระหูเอวังชาเตนามจีนะกัตตับพังกุศลังพระหุ นายมาลาการหรือสร้างเฮ็ดดอกไม้ผู้สลาดยอมเฮ็ดพวงมาลัยให้ได้หลายๆจากกองดอกไม้ที่มีอยู่นั่นสันใดสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดมาแล้วแล้วต้องตายแน่นอนควรเฮ็ดกุศลคุณงามความดีให้หลายๆจากชีวิตท,ที่เขามีอยู่นั้นขันหากอายุยืน,ยนแต่บ่ได้เฮ็ดกุศลคุณงามความดีชีวิตนั่นเป่าประโยชน์เลยบางคนมี อายุสั้นแต่ได้เหตุกุศลคุณงามความดีเพื่อนบอกว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคนอยู่แต่มือเดียวแต่เห็ุคุณงามความดีนั่นน่ะประเสริฐก่อนชีวิตของคนแม่อยู่เป็นร้อยปีแล้วบ่เห็ุคุณงามความดีอยียงเฮาต้องมาพิจารณาตัวน,นี้แหละชีวิตที่ผ่านมาที่เฮาใส่มนไปหลายปันไดแแล้วและเหลืออยู่ซําใดเฮาบบหู้ฮู้แต่ว่าใส้ผ่านมานี่มันสามสิบี่สิบปีแล้วแต่ละคนแต่เหลืออยู่อาจจะมือหนึ่งสองมือ เดือนหนึ่งสองเดือนปีหนึ่งสองปีห้าปีที่ปีเฮาบหุ้แล้วเห็นบะที่เหลืออยู่อาจจะน้อยหลายก็ได้เมื่อมันน้อยแบบนี้เนี่ยเขาควรเฮ็นได้ก็ควรเฮ็ดประโยชน์จากชีวิตที่มีอยู่นี่เห็นบ่เฮ็ดประโยชน์เห็ดอย่างลรประโยชน์อะประโยชน์ตนเองแด่ประโยชน์ผู้อื่นแด่ทั้งประโยชน์ตนทั้งประโยชน์ผู้อื่นแด่ประโยชน์ตนคืออย่างกุศลคุณงามความดี ในขณะที่เฮาให้ประโยชน์คนอื่นสละแบ่งปั่นทรัพย์สมบัติให้เขาไปนั่นก็ซื่อว่าได้ประโยชน์ขฮาพ่อมเพราะกุศลจะขึ้นขึ้นในจิตในใจของเขาติดตามมฮาไปสู่โลกงานนะก็ขอฝากญาิโมเอาไว้เนาะจะให้ซีวิตทีเหลืออยู่นี่เป็นซีวิตทีเป่าประโยชน์เป็นโมฆะเป็นหมันเลยให้ใช้ซีวิทีเหลืออยู่นี่สร้างน้ำกระทั่บุญบ่ว่าจะเป็นทานศีลเจริญภาวนาการอุปถัมภ์ดูแลพ่อแม่เป็นต้นให้ดีที่สุด อานามนีก,ก็คคโจะบ่ได้เว้าอีหย่งลงลายภายมากขออนุโมธนานาญาิโยมบ่สกุลสกุขขนที่มา่วามกันเจริญกุศลก็ขอ,ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้จงเป็นปัจจัยให้ทุกคนทุกทานประสบพบเจอแต่ความสุขป่าศจากทุกทางปวงท้ายที่สุดแล้วก็ขอ,ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้บรรลุถึงมากผลนิพพานในอนาคตการอันใกลน้นี้โดยทั่วกันทุกทานทุกคนเธอ